อ้าวยังไงต่อมองไม่เห็นอะไรละ โอ้ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะ มาลองขับเครื่องบินจำลองนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น simulator นะฮะ มาลองดูดิ ว่า feel มันจะเป็นยังไง <laughs> ข้างบนก็จะเป็นจอ แล้วยังไงต่อเนี่ย ผมจะขึ้นไป เพื่อทำการเล่นนะครับ จะพังหรือเปล่าไม่รู้นะครับ <laughs> ทุกคนมาดูข้างใน ผมคิดว่า simulator เขาก็เรียกว่าจำลองนั่นแหละเนาะ มันก็เหมือนกับการอยู่เครื่องบิน อยู่ในเครื่องบินแบบ อ่า จริง ๆ นะครับ ดู แต่ผมไม่รู้ว่า เล่นยังไงแล้วคราวนี้ อ๋อ ตอนนี้กำลังไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เครื่องบินอยู่บนท้องฟ้านี้ค่ะ control จากตรงนี้ได้เลย
อ๋อ คือตรงอื่นก็ไม่ไม่ต้องทำอะไรใช่ไหม
ไม่ต้องทำอะไรค่ะ ใช้ control กับตัว speed
อ่าตรงนี้ไม่ต้องเหรอ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องตัว speed
อ๋อ
หน้าจอกำลังบอก
หลงทิศครับ <laughs> แล้วมัน ตั้งค่าเริ่มต้นไม่ได้อะอ๋อ มาแล้วมาแล้ว
แล้ว
เมื่อกี้อยู่บนฟ้า
ที่อยู่ความสูงที่หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน feet อันนี้ลงมาที่ความสูงสี่พันเจ็ด ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปค่ะโอเคค่ะใช่ค่ะ
ครับ
อ่า ค่อยๆนี่คือความสูง นี่คือความเร็ว
อืมความเร็วสามารถลดได้
ได้ค่ะได้ อันนี้ก็ประคองเครื่องมีโปรแกรมที่ประคองเครื่องให้เครื่องอยู่บนท้องฟ้า
อ๋อ โอ้แจ๋วแจ๋ว ทุกคนผมได้ขับเครื่องบินจริงๆอ่ะ <laughs> อ่า เขาเรียกว่า โค้งโค้ง พลิกครับพลิก เออ เรียกว่าเล่นท่านะ ก็ก็เท่ดีนะ มาดูใกล้ๆกัน เหมือนเขาให้แบบเรา control ตรงเนี้ย แล้วก็ดู เนี่ยบังคับให้มันแบบ โอ้มีเมืองด้วยมีเมืองด้วย โอ้ โอ้อันนี้หมุนตัวหมุนตัว อืม โอ้บินยังโหดอะบินยังโหด
ปรับได้ จริงๆแต่ไม่ได้ต่ำ
อืม เนี่ยครับ จะเห็นบรรยากาศข้างล่างนะ โอ้ ดูดิ โอ้ อื้อหือ ผมทำเครื่องบินตกครับทุกคน <laughs> เพราะว่าบินต่ำเกินนะ ไงต่อคราวเนี้ย เรียบร้อยเลย แต่ผมยังอยู่ดีนะ <laughs> โอ้แปลกดีครับ แล้วไงต่อไม่รู้ เครื่องบินตกแล้วพี่
จบใช่ไหมคะ
ทำไงอ่ะ
restart ใหม่
<laughs> อ๋อ อันนี้เป็นรุ่นอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็น เอฟ สิบห้าค่ะเป็นโปรแกรม
โอ้ F F สิบห้า
เอฟสิบห้า ค่ะ
ลองอีกตาหนึ่งก็ได้พี่
ได้ค่ะ
อ๋อ เมื่อกี้ผมบินเร็วไปหน่อย
พี่น่าจะบินแบบบินต่ำแล้วความเร็วมัน
<laughs> อ๋อ
มันก็เลยจะเฉียด
ครับ
เพราะเครื่องบินพวกนี้มันมีความเร็วเยอะ
อืม ผมจะบอกให้ทุกคน ถ้าเราอยากจะมีเครื่องเล่นแบบนี้ที่บ้านน่ะ ต้องมีไม่ต่ำกว่าแสนน่ะ เพราะว่าทุกอย่างมันแบบ แกะออกมาได้สมจริงอะ ถ้าเป็นเครื่องบินจริงเราต้องทนแรง G ด้วยนะ แต่อันนี้ simulator เราไม่เราไม่รู้เรื่องแรง G อ่ะ โอ้ ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่ง แต่ผมคิดว่า จะลองไปเล่นลำอื่นบ้าง นะ เดี๋ยวลด ลดความเร็วลง อ่ะ ดับเครื่องแล้วเนี่ยตอนเนี้ย อ่ะ ลง อ่ะ ยังไงต่อมองไม่เห็นอะไรละ โอ้ <laughs> อ๋อ พอละ ระเบิดไปสองลำแล้วทุกคน <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลงละ ถือให้หน่อย ไม่ไหวแล้ว เล่น เล่น ไม่เป็นไรครับผมจะ
สองลำค่ะ
เครื่องบินพังไปสองแล้ว
ครับเครื่องบินทำสองลำแล้วค่ะตอนนี้
ผมจะลงแล้ว
ไม่ค่อยนะ
อ๋อ อันนี้ให้ feel แบบ
ใช่
เครื่องบินจริงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเป็น motion ที่จะขยับ
อ๋อ ยังมีลำอื่นอีกไหมครับ
จะมีการพัฒนา ก็จะมีมีอีกลำ
หมดแล้วใช่ไหม <laughs> โอเค ระเบิดไปสองลำแล้วครับ อ่ะ เรามาดูข้างๆกันบ้าง ก่อนจะจบ โอ้ทุกคนดู ตอร์ปิโดนะ และนี้ อันนี้เป็น missile นะครับทุกคน อืม ผมว่าถ้า ลูกนี้เกิด bomb ขึ้น แถบนี้น่าจะหาย <laughs> อันนี้เป็นเครื่องบินที่ประเทศไทยทำเองหรือเปล่า เพราะเขาเขียนว่าภูมิใจไทยทำ นะ ทรงมันก็ ก็ก็ดูดีอยู่นะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ